อันดับที่เจ็ด ได้แก่ ยำเนื้อย่าง มีความนิยมถึงร้อยละ สี่สิบห้า ครับ ลักษณะที่ดีของอาหารจานนี้ก็คือ เนื้อจะต้องนุ่ม หอม น้ำยำรสชาติกลมกล่อม ผักจะต้องกรอบและสด และไม่ควรย่างเนื้อให้สุกจนแข็งครับ ส่วนรสชาติที่ได้ต้องกลมกล่อม คือไม่เผ็ด ไม่เปรี้ยว ไม่หวาน และเคล็ดลับที่ผู้ทำอาหารจะต้องทราบก็คือ การย่างเนื้อควรใช้ไฟแรงก่อน เพื่อให้ผิวนอกของเนื้อแห้ง เพราะถ้าใช้ไฟอ่อน น้ำเลือดของเนื้อจะไหลออกมา ทำให้เนื้อแข็ง กระด้าง และไม่หวานครับ ส่วนน้ำยำนั้นควรเคี่ยวด้วยไฟอ่อน น้ำยำจึงจะหอมและข้น และอีกข้อหนึ่งที่ควรที่จะทราบก็คือ ไม่ควรคลุกยำก่อนเสิร์ฟ เพราะจะทำให้เสียรสชาติ อีกทั้งผักจะไม่กรอบ ดังนั้นเราจึงควรให้แขกคลุกเอง เพราะแขกอาจไม่ใส่น้ำยำทั้งหมดก็ได้ ถ้าไม่ชอบรสเผ็ดครับ ทีนี้เราจะมาดูส่วนผสมของยำเนื้อย่างสำหรับหนึ่งที่จะมีดังต่อไปนี้นะครับ เนื้อลูกมะพร้าว หรือสะโพก หรือสันใน สองร้อย กรัม หอมใหญ่ ปอกแล้วหั่นบางๆ หนึ่งหัว ผักกาดหอม สาม ใบ แตงกวาผ่าครึ่งหั่นตามขวาง ขนาดเศษหนึ่งส่วนสองเซนติเมตร สองลูก ผักชีเด็ดเป็นใบๆ หนึ่งต้น พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอย เศษหนึ่งส่วนสองเม็ด น้ำยำ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ทีนี้เราจะมาดูส่วนผสมของน้ำยำกันนะครับ ประกอบไปด้วย กระเทียมซอย สองช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูสวนซอย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สี่ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สี่ช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทรายอีก สองช้อนโต๊ะครับ ส่วนวิธีการทำน้ำยำนั้น ให้นำกระเทียมกับพริกขี้หนูสวน ผสมกับน้ำปลา น้ำตาลตั้งไฟพอให้เดือด แล้วใส่น้ำมะนาว ชิมให้ได้รสจัด แล้วตักใส่ภาชนะปิดฝาเอาไว้นะครับ ส่วนวิธีการทำยำเนื้อย่างนะครับ เราจะนำเนื้อที่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วมาหั่น วิธีการหั่นนั้น เราจะหั่นตามขวาง หนาประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่เซนติเมตร ทีนี้เราจะมาเตรียมในส่วนของผักครับ หัวหอมใหญ่ให้แกะเปลือกแล้วล้าง นำมาหั่นบางๆ ส่วนแตงกวาให้ผ่าครึ่ง หั่นตามขวาง หนาเศษหนึ่งส่วนสามเซนติเมตร ส่วนผักชีให้เด็ดเป็นช่อๆ และผักกาดหอมให้ฉีกหรือหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะครับ ส่วนวิธีการจัดเสิร์ฟนั้นจะมีสองวิธีด้วยกันก็คือ วิธีแรกคือแยกน้ำยำ โดยจัดผักทั้งหมดวางใส่จาน แล้ววางทับด้วยเนื้อย่าง สำหรับน้ำยำจะตักใส่ถ้วยแยกต่างหากครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดลงในถ้วย โดยเริ่มจากใส่เนื้อ แล้วนำน้ำยำมาราด คลุกให้เข้ากัน ใส่ผักทีละอย่างลงไป โดยเริ่มจากใส่แตงกวา แล้วคลุกอีกครั้ง ต่อไปให้ใส่หัวหอมใหญ่ แล้วคลุกให้เข้ากัน ใส่ผักชี ผักกาดหอมตามลำดับ นำส่วนผสมทั้งหมดที่คลุกเคล้ากัน วางจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ